พิมรี่พายแจงดราม่าพริกทอดจ่อฟ้องบริษัท เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ทำการสั่งพริกทอดของพิมรี่พาย พอกินไปแล้วปรากฏว่าเจ็บท้อง เมื่อมาดูพบว่าตาวันผลิตนั้นควรบริโภคก่อนวันผลิตเสียอีก โดยปีที่ผลิตนั้นก็คือวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ควรบริโภคก่อนวันที่ สี่ พฤษภาคม ซึ่งสาวพิมรี่พายก็ได้ออกมาชี้แจงและขอโทษลูกค้า บอกว่าเมื่อเดือนก่อนตนได้สั่งยุติการผลิตและเริ่มผลิตพริกทอดใหม่ทั้งหมด ตนได้ว่าจ้างผู้ผลิตพริกทอดปรุงรสไปตีซองและบรรจุพริกทอดและทางบริษัทก็ได้ชี้แจงว่าสินค้าดังกล่าวผลิตในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เกิดจากการพิมพ์วันที่ผลิตผิด หลุดปะปนไปเป็นจำนวน สามร้อย ซอง ทางบริษัทต้องขออภัยในความบกพร่องที่เกิดขึ้น และจะเร่งไม่ให้เกิดความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นอีก ทางนี้พิมรี่พายก็ได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการขอยกเลิกการขายรสชาติพริกทอดเม็ดมะม่วงต้มยำ จะไม่มีการขายพริกทอดนี้อีกต่อไป และจะไม่มีการปล่อยสู่ตลาดอีกต่อไป